เมื่อ NDPP สไนท็อปจักรวาลสุ่มไปเจอโปร
แทนพาเนลพี่ไอแทนพาเนล
ใช่ไหมอ้าวผมเตือนมันไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ถ้ามันเปิดยิงผมอ่ะ คือมันหายจากตารางแน่
ตามแล้ว
นี่มันรู้ด้วยนะครับว่าผมมาเมื่อกี้ไอ้แทนมันรู้นะ กูว่าแล้วไง มันรู้มันรู้มันรู้
ขวามีนะขวาเจ็บอยู่
โอ้โห แม่งกระโดดล็อกหัวเลย มา
ไอ้นี่กับตุยนี่กับตุยสวย
นี่ไงล็อกหัวผมมาอีกแล้วพี่ มันโดดล็อกหัวมาเลย สวยนั่นแหละ
นี่ไงล็อกหัว
ล็อกหัว
แบนไหมเนี่ย
โดนดิครับ รออะไรอ่ะ เตรียมตัวเลย
โดนแน่พี่ไม่ต้องถามพี่โดนแน่โดนแน่
top 21ประเทศไทย เตรียมตัว ตก top 21 ประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้สไนท็อปอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวผมไอ้นี้ปะ
ตอนนี้สไนท็อปอะไร
เดี๋ยวผมแบกดาวคืนได้ไหมเนี่ย
แบกดาวคืนหอยอะไรอ่ะ
โอ้โห
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ FC ขอบคุณครับผม
มาแล้ว
ถ้ารหัสแฟนโดนแบนทำไงอ่ะ ไม่โดนครับ โดนได้ไง จะเอาอะไรมาโดนแบนนะ
พี่โน่พี่
ฮะ
ไปดูไอแทนพาเนลพี่ไอแทนพาเนล
ใช่ไหม อ้าวผมเตือนมันไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ถ้ามันเปิดยิงผมอ่ะ คือมันหายจากตารางแน่ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าจะมีคนหายจากตารางต่อไหม
แอบพาเนลว่ะ
ผมเห็นมันหาห้องอยู่เมื่อกี้
นี่ไงมันมากับไอ้ตัวพี่กันเนี่ยไอ้ CPM เนี่ย
หลังจากที่วันนี้ผมมาเล่นไปนะครับ ผมบอก top 1ไว้แล้วนะว่า เอ้ยผมบอกแล้วว่า top 1น่าจะหายแน่นอนครับ ก็คือเดี๋ยวดูกันว่าแทนพาเนลมันจะหายต่อไหมครับ เพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่า ถ้ามันยิงผม มันโดนแน่
เปิดของมาโดนแน่มึง
ก็ถ้ามันอยากไปเก็บ
นี่ไง
top ใหม่มันก็แล้วแต่
พัด
มันชุบเพื่อนพี่มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบตัวชุบพี่มันชุบตัวชุบอยู่นี่
ไว้ ตามแล้ว
นี่มันรู้ด้วยนะครับว่าผมมาเมื่อกี้ ก็นะครับ เดี๋ยวมันยิงผมคือปุ๊บเมื่อไหร่เจอกันครับ
อุ้ยเอาดีพี่โน่
ไว้
อุ้ยเอาดีมาเด็
ไม่ไหวแล้วกระโดดยิงเลย
เอาไปตั้งนู่นเลย
เพชร ฟรีไฟ ลดราคาพิเศษ 1,052 เพชรจาก 300 เหลือ 99 บาท รอเวลาเปิดขายนะทุกคนมาซื้อเลย ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะครับทุกคนไม่นาน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆนะ ลดราคาวันละ1รอบ เว็บนุกเกอร์โซนรับเติมเพชรใช้เพียง UID มีรหัส ฟรีไฟขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มีเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาคำว่านุกเกอร์โซนได้เลย
บอกแล้วเกม Free Fire ใครเปิดก่อนอะเสียเปรียบ
ผมว่ามันเล่นมันเปิดของอ่ะพี่อ้นนะเนี่ย
มี
มาเปิดมาก็มาดิครับ แบนแม่งเลยแบนแน่นอนครับถ้ามันยิงผมอะคอยดูแล้วกัน ผมบอกเลยมันอยู่ top เท่าไหร่เดี๋ยวมันจะได้หายจากตารางแน่นอนครับ
ส่งแบนแม่งดิพี่
ส่งแบนแน่นอนครับถ้ามันเปิดยิงผมนะทุกคน บอกแค่นั้นแหละ ไม่มีทางรอด
เปิดของมาจบเลยบอกเลย
แบนไม่ได้ทำไมจะแบนไม่ได้อะเดี๋ยวทำให้ดู ก็บอกแล้วตัวไหนจะหายบ้างก็ไปรอดูแล้วกันผมไม่ได้พูดเล่นไง
เล่นผิดคนแล้ว
เฮ้ยมันเอาไม่กดจีเลย วิ่งกลับแล้ว
หน้าผมตัวนึง
แบนในอวกาศยังแบนแล้วแบนแล้ว แต่ว่าน่าจะต้องรอตรวจสอบประมาณ1วันไม่น่าเกิน1อาทิตย์
ส่งแบนแล้ว
ตรวจสอบไม่น่าเกิน1อาทิตย์เดี๋ยวมันก็น่าจะหายจากตารางไปแล้วรอดูได้เลย top 1อ่ะปล่อยมันไปซื้อรหัสใหม่มานั่งเก็บ top 1ใหม่
บ้านกลางเพียบเลยวะ
top 1สไนนะครับก่อนมันจะดันได้นะผมก็เข้าใจมันนะว่าลำบากแต่ว่ามันยิงผมเอง
มาแล้วนะตรงนี้
บอกแล้วว่าอย่ายิงผม
ในบ้านเนี่ยพี่ในบ้าน ซ้ายมาเหรอพี่อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้มาร์คสีชมพูพี่อะ เห็นไหม
เห็นพี่
ในบ้านให้เต็มเลยเต็มไปหมดเลย
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
อ้อมพยายามอ้อมอยู่ ไอ้แทนมันรู้นะ กูว่าแล้วไงมันรู้มันรู้มันรู้ อ๋อยิงหัวผมด้วยนะครับไอ้แทนมาเนาะ ยิงหัวผมด้วยนะครับ
ไป
ไปดิน้อง
เหลือมันตัวเดียว
เห็นดาว
เอาตายแล้ว
แบนรหัสเขาทำไมวะอยากแบนนะครับมันชนะผมผมก็แบนอะทำไมอะ
เออไม่อยากได้ดาวอะครับ
ถ้ามันชนะผมผมก็แบนอะแต่ถ้ามันแพ้ผมผมก็ไม่แบนแค่นั้นแหละครับ ถ้ามันชนะผมผมก็แบนแค่นั้นจบทำไมหรอ มีปัญหาปะ ก็มันชนะผมอะครับผมก็แบนเลยครับรออะไร
Thanks.
มีการแบน
ทำให้สังคม
ไอหอยหลอดการแบนมันการแบนไม่ได้ของพี่มันใช้คนตรวจเป็น GM นั่งตรวจครับน้อง ไม่ใช่กดรายงานปกติเหมือนพวกเองนะ
เข้าใจไหมน้อง
จะเอาอะไรมากันแบนอ่ะ
เข้าใจไหมน้องพวกพี่อ่ะ
เขานั่งกดแบนกันเลยนะครับ
พวกพี่ทำให้เกมมันดีเว้ย ทำให้สังคมเกมมันดีขึ้นเว้ยโดยการ
ดาวตรงนั้น4 ตัวเห็นปะ
ลบโปรมันทิ้งออกเว้ย
พี่รู้ได้ไงว่าเขาโปรเอ้า
เข้าใจไหม
ไอหอยนี่ลองมาเล่นในคอมดิเดี๋ยวก็รู้เองว่าใครโปรบ้างอะ ซื้อคอมมาซื้อคอมมาเล่นมา
ตรงนี้ตัวนึงพี่ โดนสามสามไปสามเม็ด
โอ้โหมันล็อกแล้วอ้น
ไอ้สไนพี่นายน้องไอ้เบอร์2
มันเปิดล็อกแล้วมันเปิดล็อกแล้วไอ้แทนพาเนลอะ
หัวไหมมันโดนมันไม่ยิงหัว
First blood.
โดนตัวโดนตัวมันยิงตัว
เห็นไหม
มัน
มันโง่อยู่มันโง่อยู่แต่ถ้ามันแพ้ผมก็คือ
ล็อกตัว
นั่นแหละ มันก็จะไม่โดนแบนแต่มันชนะผมมันโดนแบนแน่
วิ่งอ้อมหลังมันยืนรอแล้วอะ
มีแต่คอมแอร์
โอ้ยล็อกหัวเลยพี่โหล
ล็อกหัวเลยไหม
ล็อกหัวเลย
โอเค
เออ
แทนล็อกนะ
Double kill.
นี่ไง
อ๋อมันมีตัวดูดมันมาด้วย
มันมีตะจูงมาด้วย
ไอตัวจุงอ่ะเดี๋ยวจะดาวอีกคน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้นี่ตัวจูงเนี่ยผม
แทนพระเอก
ใช่พี่ ไอ้ตาท้ายที่เรา
อนุบาลเอ้ไออนุบาลมุมุ
จะชนะมันอ่ะ ผมไปยืนแอคใส่มันแล้วมันแอคผมมา
Double kill.
สู้ไปนะได้แน่นอนครับผมสู้ได้แน่นอน เพราะมันล็อกแต่มันไก่ครับ ก็นั่นแหละผมบอกแล้วถ้ามันชนะผมอ่ะผมแบน
เมื่อวานที่เราเจอโปรอ่ะ
แค่นั้นจบ
I need equipment.
เออเถอะ
ต้องซื้อมาแล้วหมวกอ่ะ
ต้องซื้อเม็ดเดียวร่วงเลย เอาดีเอาตาดีเห็นกูอีกว่า
เล่นไหนวะ
มันเห็นหมดนะระวังมันเห็นหมด
เห็นหมดเห็นหมดแต่ว่าอยากจะเอาคลิปไง ที่มันเห็นแบบชัดๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มา
เปิดโปรไปดิพี่ไม่จำเป็นต้องเปิดโปรครับใช้ฝีมือก็ชนะมันได้ไก่พวกเนี้ย
น้องมา ขวามีนะขวาเจ็บอยู่
โอ้โหแม่งกระโดดล็อกหัวเลยมาเรียบร้อยผมได้แล้วช็อตเนี้ยกระโดดล็อกหัวมาจากนู่นนะเดี๋ยวให้แทนอีกตัวหนึ่งนะครับ
First blood.
อุ้ย หอยหลอดนะครับเพื่อน เจอกันเนาะเฮ้ย
เรียบร้อยไอ้นี่ดาว
นี่ไงไปอีกหนึ่ง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นนะไกลๆเออมันเห็นไปแล้วมันเห็นไปแล้ว
Double
ดู
เห็นมันเห็นอยู่แล้วพี่
kill.
อยู่ซ้ายนี่อยู่ซ้ายนี่
มันเห็นอยู่ อ่ะพี่ลอง
ไหน
snap ไปยิงมันดิพี่อย่าให้เสียวง ต้อง snap ไปยิงมัน เพราะว่า GM จะได้รู้
อุ้ยโอ้
อย่าให้ตัวอื่นยิงต้องให้แทนยิง
เนี่ย
อย่าให้ตัวอื่นยิงพยายามอย่าให้ตัวอื่นยิง
มันขึ้นไปหาผัดแล้วนะดู ไปดูไป
นี่
เป้งเป็นไง
นี่
Triple
เป็นไง
โดดล็อกมาเลยนะครับก็นะครับได้แล้วเรียบร้อยไอแทนโดนแบนแน่นอน
kill.
ไอ้นี่ก็เอาสายจูงมาเฮ้ยจะเล่นจะเล่นดิ
ล็อกหัวผมมาแต่ไกลเลย
เหลือไอ้พวกสายจูง
พยายามให้แทนยิงบ่อยๆนะ
โอเค
อย่าให้คนอื่นยิง
บ้าพี่วิ่งวิ่งวิ่งไปยิงไป
ไม่เดี๋ยวโดนคนอื่นยิงต้องระวังต้องดูให้แทนเท่านั้น อย่าไปยอมครับเพราะผมจะเอาคลิป
ยอม
ผมเชิญมาดีกว่าพี่อ้น
พาแนวล็อกบวกสับไวใช่ครับ
พี่อ้น
ใช่ใช่ใช่จบเกมนี้ add เพื่อนไว้แล้วก็เชิญมาบอกว่ามึงเตรียมตัวโดนแบนเลย
อุ้ยผมมีเพื่อนมันอยู่
ได้เชิญมา
ผมเคยบอกมาแล้วรอบนึงอ่ะที่มันบอกว่ามันจะไม่เปิดอ่ะไม่เปิดเฉย
เออพี่ก็บอกมันไปแล้วก็เข้าไปบอกมันแล้วอ่ะ
ใช่ตรงนั้นแหละพี่
มันไม่เชื่อเองนะผมบอกมันแล้ว
ไปไอดีลูกค้าเหรอไอดีเนี้ยไอดีลูกค้าเหรอ
รอมันหายไปจากหลังมันมาดันกับไอดีลูกค้าพี่ไอดีลูกค้ามันคนไหนไม่รู้
เออ ไอดีลูกค้าเดี๋ยวก็รู้ไอดีลูกค้ามันจะเป็นยังไงอ่ะ จากอยู่แรงดีๆก็จะตกไปแรงไม้อ่ะ ซ้ายเข้าเอ้ยขวาเข้าอ้น
เออยิงให้ผ่านทุกเม็ดเลย
First blood.
มันอยู่ไหนไอแทนอะ
นี่ไง โอ้ยหลบไม่ได้เลยอ่ะหลบเป็นโดนหลบเป็นโดนแน่เลยนะ เฮ้ย
ลอง
เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ไอ้แทนอยู่นี่ไอ้แทนอยู่นี่ ไอ้นี่กับตุยนี่กับตุยสวย
นี่ไงล็อกหัวผมมาอีกแล้วพี่ มันโดดล็อกหัวมาเลย สวยนั่นแหละ
นี่ไงล็อกหัว
ล็อกหัว
นี่ไงล็อกหัว
สวยสวยหัวแตกพี่โนหัวแตกผมหัวแตกสวยโดดล็อกหัวไอ้พัดหัวเดียวหัวเดียวให้มันหัวเดียวนั่นแหละ
Kill. Kill. Triple kill.
ตัวพี่ตัว
ไม่เป็นไรแต่มันล็อกหัวพี่มาแล้วสอง
ยอดยอดยอด โอเคโอเค
กดรายงานไว้ด้วยรายงานไว้ไอ้ตรงเนี้ยรายงานตรงนี้ไม่โดนแบนนะทุกคนผมบอกเลยรายงานตรงเนี้ยรายงานไปไม่โดนแบนเพราะว่ามันมีการแบนนะครับ
ได้หัวด้วย เออ
รายงานตรงนี้ไม่โดนแบนนะแค่ผมจะเอาไอ้นี่เฉยจะเอา
เหลือ10 คิวนะ
report กลับมาเพราะว่าถ้ามันโดนแบนอ่ะมันจะขึ้น report กลับมา
โอ้ยหมวกไม่ต้องซื้อ
แต่ผมไม่ได้ส่งรายงานแบบนี้นะรายงานผมไม่ได้ส่งแบบนี้นะไม่ได้แบบไม่ได้คนปกติ แต่ไม่ใช่คนบ้านะ
ขอเกาะหน่อย
โอเคได้ล็อกแล้วได้คลิปล็อกมาแล้วมันโดนละ100 ล้านเปอร์เซ็นต์
ได้ละได้ละ
ถ้ามันชนะเราก็แค่นั้นแหละผมปักธงไปแล้วนะบอกให้มันรู้แล้วว่ามันเจอผมอะ
ชัดแจ๋วเลยอ่ะ
แต่ถ้ามันชนะผมก็แค่นั้นแหละจบ
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง ดูนะดูนะดูนี่นะ
ไม่โดนรอดูแล้วกัน
ดูตัวพี่ว่าพี่วิ่งอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเห็น
ไอ้นั่นก็พูดอย่างเงี้ยไอ้วันเลิฟก็พูดอย่างเงี้ยล่าสุดโดนไปแล้วไม่เข้าเกม
เออ
ไอ้ top สองก็พูดอย่างเงี้ย
ดูมันเห็นดูมันเห็นดูมันเห็น
ล็อก มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้มันยิงมา ก็นึกดูเอาอ่ะ
First blood.
เออเอามันเห็นน่ะวิ่งอ้อมขนาดนี้มันยังเห็นน่ะเอาแทบจะวิ่งออกนอกหมอกโชว์มันแล้ว
เอาไม่มี
เมื่อกี้มันล็อกหัวหรือว่าล็อกตัวพี่
เมื่อกี้เนี่ย ตัว
ตัวพี่
มันมาตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อตัวโอเค
แต่มันมองเห็น
โอเคโอเค มันล็อกดูก็รู้แล้ว
เนี่ยไอ้นี่นะลูกค้ามันไอ้อานัทเนี่ย
น่าจะใช่
มันอยู่ไหนวะผมไม่มีไอ้บอลอะ เจ็บผัดไอ้แทนตัวเดียว
นี่ไง
มันโง่มันโง่
แต่เพื่อน
บนพี่
มันโง่
โง่ไปแล้ว
บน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 
เอ้ยเห็นแล้ว ลอง
Double kill.
เฮ้ยให้ป้อมทำดียังวะเฮ้ย
เฮ้ย รออะไรอะพี่
ซ้ำให้ด้วยวะ
เพราะว่าเกมนี้มันทำผมลำบากนะถ้าผมเล่นจนชนะมันได้มันเห็นผม มันสับพี่อยู่น้อง มีไอวอลปะไม่มีไอวอลตั้งเล่นกับมันวะ
มันอยู่นู่นพี่
อ๋อโอ้โหไม่ขวางโอ้
ล่าสุดเลย
นี่ไงหัวแตก
โหล็อกหัวมาแล้ว ผัดไอวอลมาไอวอลมา ด่วนเลยด่วนเลย โอ้โหไอผัดเอ้ย
Double kill.
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
วงไปหามันอีกโอ้
ทำ TikTok ไม่จะได้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมส่งแบนมันจบ ทุกคนคอยดูมาเลยแล้วกันเพราะว่ารอดูเลยเพราะว่ามันหายแน่นอน หายจากตารางแน่นอนมันอยู่น่าอยู่ top 5 top 6เนี่ยประมาณนี้ เอารหัสลูกค้ามันออกไปด้วยนะ
เออ
เพราะว่ามันมีลูกค้ามันอยู่นะ GM
นี่ไอ้ RAX อนัทเนี่ย
ใช่
ค้ามัน
มันมากับลูกค้านะตลอดเพราะว่าน่าจะสุ่มมา12 คิวอ่ะคนเดียวอ่ะ มันทำให้ผมชนะลำบากนะครับแทนที่มันจะให้ผมตั้งแต่แรก
รอไงพี่
4-0 ก็จบ ไม่เป็นไรครับมันไม่ให้ผม 4-0 มันให้ผมลำบากมา ทุกคนรอดูเลย ทุกคนรอดูมันโดนเลย ผมบอกมาแล้วนะผมเตือนมาแล้วมันไม่ฟังผมเคยเตือนมาครั้งหนึ่งแล้วตัวเนี้ย อุตส่าห์ใจดี
เราให้โอกาสแล้วเราให้โอกาสแล้วแต่มันยังจะทำ
แบนไวๆแบนไวๆไม่ได้ครับต้องรอต้องรอ
ต้องส่ง
มันต้องตรวจสอบก่อนพี่
ต้องรอครับประมาณ2 วันประมาณ 2-3 วันประมาณนี้
ต้อง
GM จะว่างตรวจ มันการแบนมันไม่ได้ผลครับเพราะว่าเขาใช้ GM นั่งตรวจคลิปครับ ผมไม่ได้ส่งการแบนผมไม่ได้ส่งแบนการแบนแบบนั้นครับ
ส่งคลิปครับน้องไม่ได้ส่งรายชื่อแบบนี้เขาส่งคลิปเลย แอดมินก็จะมานั่งดูคลิปแล้วก็พิจารณา
ผมบอกมาแล้วนะเอารหัสลูกค้ามันด้วยนะผมบอกเลย รับผิดชอบมันเอาเอง
ลูกค้ามันก็ไปเล่นด้วยนะ
เอาดีพี่ดีดีโอโซนโอโซนอีกคนโอโซนเอาปะ
โอโซนนะป่ะโอโซน ไอโอโซนนี่เอาให้หนักๆเลยได้ป่ะโอโซนเนี่ย
<laughs> ไอ top 2มันหายไปแล้วเดี๋ยว
เธอเองอ่ะ
ไอ top 1รายต่อไปนะทุกคนดูไอ top 1ไว้แล้วก็ต่อไปไอแทนนะ
มาแล้วค่ะ
มันทำผมชนะยากนะเจ็บ
นะ
หน้าพี่ เจ็บ
โอ้โหล็อกมาแต่ไกลเลยนี่ไง นั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละ
เอาไอโอโซนเอาไอ้นี่ก่อนไอโอโซนอะไรวะ
First blood.
เอาไอ้ล็อกออกก่อน
ล็อกตัว
ดาว
ไม่กล้าล็อกหัวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้คลิปมันไปแล้ว ล็อกหัวมาขนาดนั้น
อ่ะฮะ
โอ้ยไอแทนโอ้โหไอแทนมันล็อกหัวผมอีกแล้ว มันไม่ล็อกหัวคนอื่นมันล็อกแต่หัวผมวะ เอามาหน่อยเอามาหน่อยไอ้นั่นก็เจ็บแล้ว
ไม่ได้แล้ว ดูเห็นไอ้ผัดนะ เห็นปะ เป้งเป็นไง
เรียบร้อย
โอ้โห
ล็อกหัวมาเลยอ่ะ
headshot มาเดี๋ยวผมเข้าไปบอกมัน
เป็นไง
เจอกีตาร์แล้วตาเดียว ก็แค่นั้นแหละครับทุกคน ผมบอกมันแล้วนะผมบอกมันแล้วผมเคยบอกมันแล้วรอบนึงไอ้ผัดเชิญมาดิ ไอ้ผัดไปอยู่ตี้มันเหรอ
น่าจะ
แบนไหมเนี่ย
โดนดิครับรออะไรอ่ะเตรียมตัวเลย
โดนแน่พี่ไม่ต้องถามพี่โดนแน่โดนแน่
top 21ประเทศไทยเตรียมตัว อาจจะตก
เอาดีพี่ผม
top ไม่โดนหรอกแค่ติดดำ ตก top 21 ประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้สไน top อะไรวะ
ไม่เดี๋ยวผมไอ้นี้ได้ปะ
ตอนนี้สไน top อะไร
เดี๋ยวผมแบกดาวคืนได้ไหมเนี่ย
แบกดาวคืนหอยอะไรอ่ะ
โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนพ่อพี่โอย
top 6 ประเทศเก็บใหม่เด้อน้องพี่บอกไปแล้วรอบนึงอ่ะ
โอ้ผมแบกดาวคืนได้ไหมนี่
ไม่ได้เจอพี่ต้องให้แค่นั้นแหละจบ
ไหนวะเนี่ย
โอ้คือแบบพี่ให้ผมคืนไม่ได้
เองซื้อรหัสใหม่ได้น้องเองซื้อรหัสใหม่ได้ เองซื้อรหัสใหม่ได้น้อง
ผม
top 21 ประเทศไทย
เก็บบูย่า ผมเก็บบูย่าอยู่นะพี่
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ผมบุญญาสีเองพี่
บูย่าไหนเจอพี่ต้องให้ครับ
เออผมเก็บบูย่าอยู่จะเอาบูย่า20น่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แบกดาวคืนอะไร
โอ้ ไม่ได้ดีเงี้ย
ไม่ได้ดิเองรู้จักพี่อยู่แล้วอ่ะ
โอ้พี่ก็เกิน
top 6 ประเทศไทยนะ
นิดเดียวเอง
top 6ประเทศไทย เคยบอกไปแล้วรอบนึงนะพี่เตือนเองไปแล้วรอบนึงนะน้อง
ครับพี่
โอเค
แต่มีคนแกล้งผมผมยังไม่โดนนะ
แจ้งอย่างนั้นไม่โดนครับแจ้งอย่างนั้นไม่โดน
โอ้ยพี่
รอดูพี่แล้วกันอ่ะเองฟันธงว่าเองไม่โดนใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะรอดูแล้วกัน top 21ประเทศไทย โอ้ย top 21แล้วนะไม่เสียดายเหรอวะอะไรวะ
เดี๋ยวรอเลย
ทุกคนดูดิมันไม่เสียดายอ่ะไอ้แทนอ่ะมันเล่นมันต้อง top 21อ่ะมันไม่เสียดายอ่ะ top 6ประเทศไทยแล้วด้วย
ไม่เสียดายผม
จบแบบนี้
มั่นใหม่อยู่แล้ว
เออเล่นใหม่เล่นใหม่ปั้นใหม่ไม่เป็นไรหรอกนั่งปวดหลังแป๊บเดียว
เปล่าผม